Look, look at me. Look, look at me. ถึงจะท้อแต่ฉันก็ไม่สนใจ Look, look, look at me จงมองมาที่ฉันสิ I want you to see ฉันที่อยู่ตรงนี้ ไม่ต้องเป็นเหมือนใครถ้ามันไม่ใช่ตัวเองเธอจะรักได้ไหมที่ฉันเป็นแบบนี้ Look, look, look at me ได้ฉันชอบนะเวลาที่มีเธอมาใกล้ๆ แต่ไม่อยากจะบอกหรอก รู้ไหมฉันเป็นคนแบบไหน Look, look, look at me จงมองมาที่ฉันสิ I want you to see ฉันที่อยู่ตรงนี้ ไม่ต้องเป็นเหมือนใคร ถ้ามันไม่ใช่ตัวเองเธอจะรักได้ไหมที่ฉันเป็นแบบนี้ Look, look, look at me ได้รู้และเข้าใจ This is me, it's me ฉันที่ไม่ใช่ใคร อย่าเอาแต่บอกว่าต้องเป็นแบบไหน นี่คือฉันนี่ไงให้เธอเข้าใจสักที Look, look, look at me จงมองมาที่ฉันสิ I want you to see ฉันที่อยู่ตรงนี้ ไม่ต้องเป็นเหมือนใคร ถ้ามันไม่ใช่ตัวเองเธอจะรักได้ไหมที่ฉันเป็นแบบนี้ Look, look, look at me ได้รู้และเข้าใจ This is me, it's me ฉันที่ไม่ใช่ใคร อย่าเอาแต่บอกว่าต้องเป็นแบบไหน นี่คือฉันนี่ไงให้เธอเข้าใจสักที Look, look at me จงมองมาที่ฉันสิ I want you to see ฉันที่อยู่ตรงนี้ ไม่ต้องเป็นเหมือนใคร ถ้ามันไม่ใช่ตัวเองเธอจะรักได้ไหมที่ฉันเป็นแบบนี้ Look, look, look at me ได้รู้และเข้าใจ This is me, it's me ฉันที่ไม่ใช่ใคร อย่าเอาแต่บอกว่าต้องเป็นแบบไหน นี่คือฉันนี่ไงให้เธอเข้าใจสักที Look, look at me จงมองมาที่ฉันสิ Look, look at me จงมองมาที่ฉันสิ
ขอเสียงให้กับ Secret
Secret Twelve ค่ะ สวัสดีค่ะ แอมโกะค่ะ สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ สวัสดีค่ะ เอิงเอยค่ะ สวัสดีค่ะ เปียโนค่ะ สวัสดีค่ะ จินจินค่ะ สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ กระตังค่ะ สวัสดีค่ะ มิยูค่ะ สวัสดีค่ะ ลาลีค่ะ สวัสดีค่ะ สมายค่ะ สวัสดีค่ะ แอนจี้ค่ะ
และนี่คือ Secret Twelve ครับผม โอ้โห บอกเลยวันนี้นะ เอยจ๋า วันนี้นะฮะ อยากรู้ว่าเพลง Look at Me เนี่ย มีความหมายยังไงบ้างอ่า
ก็เพลงนี้นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Look at me นะคะ
มองมาที่เราสิ
ใช
มอ่งมา
ก็ อยากให้ทุกคนนะคะ รักที่พวกเราเป็นเราคือเพลงนี้เนี่ย เนื้อหาในเพลงเนี่ยจะใส่ความเป็นพวกเราทั้ง สิบเอ็ด คนลงไปเลยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรักที่พวกเราเป็นเราคือเราอยู่ในโลกสมัยใหม่ใช่ป่ะแต่ก็ยังมีบ้างที่แบบหลาย ๆ คนอาจจะบอกว่าเป็นผู้หญิงต้องเป็นอย่างนี้นะ เป็นเด็กต้องเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ทำตัวยังไง
ใช่ เราก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ฟังเพลงแล้วก็ให้รู้ว่าพวกเราทั้งสิบหก สิบ สิบเอ็ดคน เยอะจัง
เยอะไป
ทั้งสิบเอ็ดคนนะคะ เป็นยังไงแล้วก็รักที่พวกเราเป็นเรานะคะ
แรกของวงครับผม
จริงๆก็มีหลายอารมณ์มากแบบทั้งตื่นเต้นอะไรด้วยแบบเป็น center คนแรกของวงเนาะด้วยความที่พออยู่ข้างหน้าแล้วอะขอหายใจก่อนนะ
เออ เออ มันหายใจ มันต้องหายใจเนี่ย ขนาดตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะฮะ เออ center ของวง
ใช่คือ คือด้วยความที่แบบเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งอย่างเงี้ยไปได้อีกเมื่อไหร่อย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็อยากจะทำตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดอะไรประมาณนี้แต่ก็แบบขอขอเล่านิดนึงได้ไหมคะด้วยความที่แบบวงของเราอะตอนซิงแรกเงี้ยการรับท่าอะไรก็แล้วแต่อะค่อนข้างที่จะแบบว่าได้แบบช้ามากอย่างหนูกับไม้
ได้
ทำไมจับหนูทำไมจับหนู
น้อยอย่างเงี้ย หนูกับไม้น้อยอย่างเงี้ยท่า
เอาฉันไปด้วย
ท่าหนึ่งอย่างเงี้ยสองชั่วโมงอะกว่าจะใช่พี่เคนต้องแบบว่าเออต้องท่านี้อะไรอย่าง
สองชั่วโมง
ไม่ได้พูดเล่นนะคะเรื่อง
เงี้ยคือ เรื่องจริงค่ะอันนี้คือสิ่งแรกแล้วพอสิ่งนี้นี่คือแบบท่าก็ยากขึ้นเนาะยากขึ้นเยอะมาก
อ๋อ จากสองชั่วโมงนี่กลายเป็นสองปีเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะร้อน
อ่ะ อ่ะล้อเล่นอันนี้ก็นานไปอ่ะจากสองชั่วโมงกลายเป็นยังไงฮะ
อ่ะ ใช่ก็แบบว่าอาจจะแบบรับท่าได้ดีขึ้นแต่ก็แต่ก็หนูก็ยังแบบว่าเป็นคนที่ยังช้าอยู่เพราะว่าทุกคนก็แบบว่าดีขึ้นพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แต่ก็ พอมันมีซีนหนึ่งอะที่แบบทุกคนเต้นอะแล้วหนูยังแบบหนูรับได้แค่แบบวันละ verse อะแล้วหนูแบบยืนยืนแบบดูทุกคนเต้นแล้วแบบหนูเต้นตามไม่ได้เต้นตามไม่ทัน
อ๋อ
ท้อใจ
จริงๆใช่แต่ก็แบบอ่ะเราเรารู้สึกเราไม่ท้อเราก็แบบกลับมาเราก็ดู slow นู่นนี่นั่นก็เต้นให้ได้ อันนี้แค่เต้นนะคะร้องเพลงอีก
อ่า ยังไม่รวมร้องอีกนะฮะ
อัดเสียงอีกคือหนูใช้เวลาแบบว่าสี่วันอะอัดเพลงเนี้ยใช่คนเดียวด้วยความที่อ่ะมีมีความแบบว่าสภาวะความเครียดด้วย
สี่วัน โอ้โห
แล้วก็พอหายเครียดปุ๊บก็เสมหะอีก
โอ้โห
ไม่สบายอีกนั่นนี่ก็เลยค่อนข้างที่จะทรหดหน่อย
เรียกได้ว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอย่างนี้เออเออแต่ว่าก็ผ่านมาได้หรือเปล่า
ใช่ใช่แต่ก็ ใช่ผ่านมาได้ ก็โชคดีค่ะ เพื่อนก็คอยแบบว่าแอมเป็นกำลังใจให้ตลอดแฟนคลับด้วยค่ะ ก็แบบคอยเป็นห่วงอยู่ตลอดคือเราก็เห็น direct ทุกคนนะคะ ก็อยากจะแบบว่าขอบคุณแล้วก็ขอโทษด้วยที่แบบว่าทำให้หลาย ๆ คนเป็นห่วงแล้วเราแบบเก็บสีผมไงก็ไม่สามารถที่จะมาพูดมาอะไรได้ ทุกคนก็อาจจะแบบค่อนข้างเป็นห่วง
อืม คำถามนี้นะต้องถามหน่อยครับเพลง Look at Me เนี่ยถามสองคนนี้จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นอกจากเรื่องท่อนโซโล่นั่นเองอ่าเพลง Look at Me นะมีท่อนโซโล่ด้วยซึ่งตำแหน่งโซโล่ของวงนะคือคุณมิยูกับจินจินใช่ไหมครับอยากถามว่าเป็นยังไงบ้างครับกับโซโล่ของเพลงนี้
ก็หนักหน่วงค่ะ
หนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะฮะปั๊บปั๊บปั๊บ
<laughs> ก็ ตอนแรกที่รู้ว่าแบบเพลงเราจะมีท่อนเบรกแดนซ์อะไรอย่างงี้แล้วก็โหตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากจริงๆค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่เอ่อทางพี่เอ็มพี่แตมแล้วก็พี่กันไว้วางใจให้จินกับพี่มิยูเป็นพรีเซนเตอร์ร่วมในท่อนเบรกแดนซ์นะคะ
อ่ะ
ก็เห็นทุกคนมาแล้วก็ดีใจนะ
ฮึบฮึบฮึบไว้ทุกคนฮึบฮึบเดี๋ยวผมร้องตามแล้วผม sensitive โอเคอ่ะไปต่อครับ
ก็เปียจะขึ้นมาซ้อมได้น้อยแบบน้อยมากๆเลยค่ะเพราะว่าทำงานประจำที่ชนใช่ไหมคะทีนี้ก็จะขึ้นมาได้แค่สามวันคือศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วบางทีเราติดงานเรามาไม่ได้แต่แบบความรู้สึกเราอะเราเห็นว่าในกลุ่มเขาอะเขาอัปเดตการเต้นกันทุกคนเหนื่อยทุกคนเดินทางเนี้ยใจเราอะโคตรกดดันเอาจริงๆนะคะคือกดดันเกรงใจเรารู้สึกแบบณตอนที่พวกเขาลำบากกันทำไมเราถึงไม่ได้อยู่ตรงนั้นอะ <laughs> แล้วแบบแต่พอวันหนึ่งที่เราขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามทำสมองให้โล่งๆเพราะว่าน้องจินกับมิยูอะต้องคอยต่อท่าทุกอย่างให้เปียหมดเลยแล้วตั้งแต่ซิงหนึ่งมาเรารู้สึกว่าเราไม่มีพื้นฐานเต้นเลยก็เลยแบบจะรู้สึกว่าตัวเองอะไปได้ช้ามากแต่แบบคือมันเหมือนความกดดันทุกๆอย่างแบบหลายๆครั้งมันเข้ามาตีตีตีแล้วแบบณเวลานั้นคืออยากทิ้งตัวหลับไปแล้วแบบพออย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกคนก็คือจะคอย save เราความรู้สึกเราว่าเดินเข้ามากอดแล้วถามว่าพี่เปียตรงนี้ดีไหมตรงนี้โอเคไหมงงไหมเข้าใจหรือยังโอเคนะแล้ว
อย่างเงียบสิคะ
ก็คือ
มัน
<laughs> วันนี้นะคะเราจะเปิดตัวนะคะ trainee ของ Secret Twelve ค่ะ
อ๋อเปิดตัว trainee ของ Secret Twelve นั่นเอง
เบาได้เบานะคะเบาได้เบา
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าก็อยู่ตรงกลางเลยแล้วกันเนาะ
เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
ใครบอกว่าแต่งคะเมื่อกี้
มองอยู่นะคะมองอยู่นะโอ้โหมากันเต็มเวทีเลยนะคะเนี่ย
เรียกได้ว่าเต็มเวทีเลยคราวนี้โอ้โปตังต้องหาจุดยืนต้องมีจุดยืนเป็นของตนเองครับอ่ะโปตังขอยืนตรงนี้แล้วกัน
โอเค
เดี๋ยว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 บัง
งั้นเดี๋ยวพี่นะคะให้พี่อ่ะ นะคะแนะนำตัวเองเนาะแล้วก็ขอความเป็นเอกลักษณ์หน่อย
ขอท่าสักนิดนึงแบบแนะนำตัวเช่นอ่ะพี่กระตังเช่นก่อน
โยนมาก โยนมากโยนมาก
ตัวอย่าง
แบบกระตัง Secret Twelve ค่ะอะไรเงี้ยแบบให้เขาจำเราให้ได้แบบนี่แฟนคลับเราให้เขาจำเราให้ได้
เริ่มกันที่ตรงนู้นเลย
สวัสดีค่ะตุ๊กติ๊ก Secret Twelve ค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะเอเชีย Secret Twelve ค่ะ สวัสดีค่ะเฟิร์ส Secret Twelve ค่ะ
หนูยังเป็น trainee Trainee Secret Twelve ค่ะ
สวัสดีค่ะไมมิน Trainee Secret Twelve ค่ะ Trainee Secret Twelve ค่ะ สวัสดีค่ะ นิวค่ะ Trainee Secret Twelve ค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งจี Trainee Secret Twelve ค่ะ
เลย
ก็
ไหนบอกหน่อย
ไม่ก็คือขอบคุณทุกคนนะคะที่มาหาพวกเราในวันสำคัญแบบนี้ในวันนี้นะคะ ก็คือพวกเราอ่ะไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้เลย ถ้าแบบทุกคนไม่มาอยู่ตรงนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆสำหรับกำลังใจอะไรต่างๆ คือพวกเราเนี่ยได้รับจริง ๆนะคะ ก็ขอบคุณและรักทุกคนมากค่ะ
อ่า
ขอเสียงอีกครั้งให้กับ Secret Twelve ครับผม ชื่นใจแทนชื่นใจ
ไปไหนคะ ไปไหนกันคะ ธรรมดามีอะไรไม่เหมือนใคร ชอบทำอะไรที่แตกต่างบางครั้งน่าสดใส มีเวลาที่สดใสบางทีก็ทำตัวบ้าบอชอบเรียกร้องความสนใจอยากให้ใครข้างกัน ฉันชอบเจอผู้คนมากมายในทุกวัน แต่บางเวลาฉันก็ไม่ต้องการใครใคร ฉันชอบนะเวลาที่มีเธอมาใกล้ๆแต่ไม่อยากจะบอกหรอกต้องเป็นยังไงให้น่ารักแค่ไหน อะไรถึงจะพอ ถึงจะท้อแต่ฉันก็ไม่สนใจ Look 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 at me จ้องมองมาที่ฉันสิ I want you to see ฉันที่อยู่ ถึงจะท้อแต่ฉันก็ไม่สนใจ Look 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 at me จ้องมองมาที่ฉันสิ I want you to see ฉันที่อยู่ตรงนี้